สัจธรรมมักพบได้ในสิ่งที่เรียบง่าย ผู้ใดที่มอบความรักผู้นั้นคือคนดี ผู้ใดแย่งความรักจากคนอื่นมา ผู้นั้นคือคนเลว คนดีจะได้กลับคืนสู่สวรรค์ ส่วนคนเลวก็ต้องตกสู่นรก เทวดาจะส่งยิ้มให้กับผู้ที่มีความคิดดี ส่วนความคิดร้ายจะดึงดูดได้แต่ปีศาจเท่านั้น การสร้างจิตที่คิดชอบจะนำไปสู่การรู้แจ้งเห็นจริง ขณะที่การมีจิตที่คิดไม่ดีจะนำไปสู่ความสิ้นหวัง แต่จำไว้ แม้กระทั่งผู้ที่ตกลงสู่นรก ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับคืนสู่สวรรค์ได้ ตราบใดที่พวกเขาสำนึกในบาป เพราะคนเราทุกคนต่างเป็นบุตรของพระเจ้าด้วยกันทั้งสิ้น แต่ละคนต่างมีความเป็นพุทธะอยู่ในใจว่าจะมีชาติกำเนิดเช่นไร หรือยากดีมีจนอย่างใด ไม่ว่าจะเกิดมาเพศใด หรือมีสัมมาอาชีวะใด ไม่ว่าพวกเขาจะกระทำบาปอันใดเอาไว้ในอดีตที่ล่วงมา ด้วยการรับพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์เอาไว้ และปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง วิญญาณทุกดวงจะได้รับการช่วยเหลือและชี้นำไปสู่หนทางแห่งพุทธะ